กับเจ้ายังไง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
เบิ่งลูกพี่ดำพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
ลูกพี่ดำโฆษณาเขา
สบายดีพี่น้อง
ขันโฆษณาป่าลุง
พอนะ
เก่งหน่อยเนาะขันโฆษณาเขาเป็น
สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน
พอเนาะกัน
เออพอแล้ว
ยืนขาตั้งกล้องไม่พอนะลูก
สบายดี สบายดีป่าลุง
เดี๋ยว ไม่เอานะพอชิดใหม่
อ่า อ่า
น่าจะหอดกีบปูกระเบื้องเลย
ขอบใจปะ
ปูกระเบื้อง
ใช้สี่คลิปบ่ทั้งหมด
เจ้าสี่ขีด
สบายดี
อ่
เลย
ป่าลุง
าชาวสี่คลิปพี่น้องผ่านสลุยเลย
ขันเองอีกคน
น้องดำขันโฆษณาพี่น้องเอ๋ย
อืมเอาไปใส่ เอาเข้ามองห้อยตัวเก่านะ
จะคีบดำ
เจ้าสี่
โอ้คือเก่งแท้นำระบาวเกือบสามสิบผม
อันนี้เจ้าสี่เนาะแม่นผ่านไปเฮิงแล้วก็บ่จัก
อ่ะ จาก
ผ่านไม่ชื่น
เคยหลาเพิ่นสอนน้องดำอยู่ตอนนี้
ผ่านมือชื่นนี่
เอาไว้ลูกเอาไว้
อืมเก่ง
ดีใจกับน้องดำพี่น้องโฆษณาเขาแล้วส่องเพิ่น
สีเสลียงยังเลยวันนี้
จะเลี้ยง
สลองยังวันนี้
อยากเด้อ
อ่า
คิดก่อนคิดก่อน
มีคิดอีกบ่เดี๋ยวนี้
เลี้ยงมันว่าว่าพอละ
มีคิดอีกว่าเดี๋ยวนี้พ่อดำ
คิดแล้วมีคิดอีกแล้วมีคิด
ฮะ
ตัวใดวันนี้
มีคิดอีกว่าเดี๋ยวนี้
ตัวนี้
อ่ะใส่ขาตั้งกล้องกัน
ขันเองอีกตัวนี้เลยเออ
โอ้ยเจ้าของขัน
เบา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 
ลุงเราขันบ่แม่นมืดหรือบ่จักจ้ะ ลองยับขึ้นไปอีกดู
คลิปอันนี้แล้วก็อันนี้
มืดแล้วขันมาแล้ว
ขันแล้ว ขันแล้ว
แล้วว่าเลยว่าเดี๋ยวนี้
จิ้ม
ยังยังบ่ได้
คือไว้แท้เดี๋ยวนี้
ลองจิ้มเข้าไปเบิ่งก่อนตัวก็จิ้มเข้าไป
ตัวนี้บ่
เคยหลากำลัง
ตัวใดก็จิ้มเข้าไปโลด
กำลังติวเข้มอยู่พี่น้องติวน้องดำแบบเข้มเข้มเลยเพิ่นว่า
จิ้มเข้าไปอีกเออ นั่นยังบ่ได้ขันตัวนี้
นะ
เกือบขวแม่
เกือบเกือบบ่ได้กินเนาะ
อืมเกือบ สบายดีพี่น้อง
เกือบขวมกิน
อืม
โอ้
โอ้บ่ธรรมดาน้องดำจัดหนักจัดเต็ม
ธรรมดาเด้ ระยะห่างก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะเปี้ยเปี้ยโลด
เนาะ
เออ
บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาน้องดำเรา
เอานะ
ว่าคุยจะโอ้แต่คอยเรียนประเทศข้างงานนี้
อัน อืม
ถือว่าใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้ใช้ได้คัน
ลงจากคลิปแล้วมื้อนี้
คันมือเองนี่เฮ็ดเป็นอยู่บ่
ไอ้คลิป
ฮะ
อ่าเห็ดเป็นอยู่
ลงจากคลิปลงจากคลิป
ลงหน้าก็ลงคลิปหนึ่งเมื่อกระจายคลิปกินข้าว
นะ
กินข้าวกับหยัง
จากไป
แม่งข้าวป่ากินก่อนตัวหรือบ่ตัวสั่งไว้ว่าอย่าเพิ่งกินบ่
ซ่า
เออ
ฮะ
ไว้ ไปสังเกตนะน้องน้องดำก็จะเลิกอาหารได้ไหมน้องน้องดำก็สิมี ตัวลายก็สิมีอันคิดกินนะเพิ่นก็ได้
อืม เจ้าของบ่ต้องกินหลายๆอืม
อืมแต่เขาก็ต้องกินหลายๆใหญ่ๆไว้
ไปสัก อันนี้
เออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปไปดังเลย
ใครเบิ่งแล้ว
มาลงหอยเก่าเนาะ
ขอตัวไปตำมะ
ป้าจะต่ำแล้วบ่
ผู้ใดยังยัง
การโฆษณาก็หลายหลาย
ลงคออยู่ไปเอาไปซื้อ
หลายคลิปการโฆษณา
โอ้น้องดำนี่เก่ง
มันถือ
ต่อไปก็มีรายได้เนาะมีรายได้ก็
เก่งเก่ง ไปเพิ่นก็สิมีรายได้แล้วน้องดำก็ได้
แม่น ได้
ดีใจน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ได้รายได้มาเลี้ยงครอบครัว
อืม
แล้วก็
แล้วก็ส่งเจ้าของเรียน
อืมอันนี้อย่าไปเอาเมียได้อย่าพาเอาเมีย
ยังบ่เอาเมียก่อน
อายุเศร้าปีจังเอา
ชาวปีก็จะเพิ่งเอาดอก
สิเป็นหล่อฮาซาแล้วก็ไปดินน่ะ
<laughs>
ยังไปอยู่บ่
เช้าหาเช้าหาจังเอาเช้าปีเอาเมียพอดีเขามาใส่เงิน
บ่ได้ไป
บ่ว่าได้บ่ว่าที่สิบห้าปีไปเข้าสวมก็จะ
บ่ต้องเอา
<laughs>
ป่นและกับปูนะ
คนแล้วไหมล่ะ
ยัง
ป่นพร้อมตามป่นมากทำกิน
ตอนตอนที่บ่ทันเข้าโรงเรียนไปรออยู่
อย่าไปไปหาเอาเมียเหรอห้าย
อืม อ๋อ <laughs> น้องหัวขวัญ
เจ้าของเฮ็ดช่องเมียบริหารเงิน
เออจบเลย
เวียนเลย
จบกันเลย
แล้วแล้ว
แล้วก็กดออกเอาตัวใหม่
ตำนานดำ แล้วก็คลิปตัวได้แบบนี้
ไปจิ้วน้ำโต
เจ้าก็ต้องเลื่อนไปที่ละอันนี่ไปไป
จ้าจ้า
ฮัลโหล
ย้อนหาคลิปคลิปนี้คลิปนั้นคลิปนี้
มันเบิดแล้วนั่นมันเบิดแล้ว
จิ้มดูก่อนตัวใดเมื่อกี้นี่
อันนี้ขึ้นอันนี้ขึ้นขึ้น
เลื่อนเช็คเบิ้งเลื่อนเช็คเบิ้งแต่ละคลิปนะ
เอาข้าวไม่
อ่าลองจิ้มตัวนั้นละ
อันนี้ขึ้น
จิ้มโลด
นี่นะ
นี่ขึ้น
อ่า
จิ้มเข้าไปเบิ่งเพราะว่ามันแล้วแล้วนี่
อันนี้จะขึ้นจะเป็นอยู่หรอ
แล้วแล้ว
เมียจับ
คลิปตัวนี้แบบนี้
อะไร แล้วแล้วมันไม่ไม้ติ๊กนั่นนะอ้าวย่างฮะชื่อ
หมายติ๊กนี้จื้อ
ไม้ติ๊กไปซื้อไม้ติ๊กกี่ตัวอ่าน้องดำน้องดินไพ่เป็นพระเอกสองเจ้าน้องดินเนี่ยบ่ฮะ
อืมแม่น้องกาดเป็นพระเอกช่องเป็นนางเอกช่อง
อ๋อ ฮะน้อง โอ้น้องกาดโอ้น้องดำเพิ่นก็มีทีมงานของเพิ่นพี่น้อง
มีทีมงานอยู่บ่เดี๋ยวนี้
มัน
มีได้เพิ่น
มือมือขวาบ่น้องดินนี่
อันนี้พระเอกช่องอันนี้
เออพระเอกช่อง
นางเอกช่องก็แม่นน้องกาดว่าซั่น <laughs> โอ้ธรรมดาบ่
นางเอกนางเอก
และ
ธรรมดา
นะน้องกาด
อืมน้องกาดนางเอกนะเพิ่นเป็นผู้กำกับ
อ่าเป็นผู้กำกับเป็น
ผู้ผู้กำกับดำ
เฮ็ดละครสั่นเลย
เป็นละครสั้นเลยนะ
เห็นแล้วก็ฉัน
อ่าตัวสิแสดงก็ให้เฮาเฮาสิเป็นเป็นตากล้องให้ก็ได้ดอกตัวก็เป็นผู้แสดงตาม
อืม ทะลุ
จ้างเฮาเนาะ
กล้องตัว เออเฮาเฮา
มื้อละห้าร้อยพอดอก
ทะลุ ทะลุเป็นทะลุเลย
เออ แสดงละครหนังสั้นเด้แล้วรู้ป่ะเอาไปเบิ่งกล่องพอไปเบิ่งเนาะอนุน้อยไปเป็นแสดงน้ำก็ได้อนุน้อยเนี่ย
ว่า
หนูไหนทะลุได้หนูหน่อย
ครบหรือว่าเลยนะ
อนุน้อยไปเป็นนักแสดงน้ำก็ได้
น่ะเต็มแล้ว
หนังสันหนังสันขันได้เลย
หมดขันโต ตัวนี้แบบนี้ขัน
เอาขันได้แหละเกี่ยวเขา
ยังบ่เหิงจ้ะ
มันเกิงบ่
ยัง
หนักยังบ่ได้เละโอใด
ยังอยู่ชามขีด
อืมคอยขันอย่าไปก่ายได้แต่ละที ไปลืมขันก็อดโดนแล้ว
ไปลืมแต่ก็แล้ว
อืม
เกลือ
หนวดตัวมีตาอยู่เฮ้ยดำ
มีอยู่ตาขาว
โอเค
มีตาบ่
มีอยู่ตา
ไป
เดี๋ยวมีตา
ข้าม
ร้อย
เลือกเลย
เลยดิ
เอามาแม่กับปูน่ะร้อย
อ้า
ใช้ลูกเอากระปูให้แม่ปนเร็วๆ
เอาแต่งามมันหางามมันก่อน
ด้วยบไดมีตา
เออเอางามมันไว้ ไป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 
เอางามมันก่อน
แล้วก็ลูดตัวนี้เวลาเขามามันบ่ได้ไม้ติกบ่ ไม้มันลายไม้เลย
มาเฮ็ดเอง
เอาเนี่ยพอละ
เออเออคันคันคันสมมติจะลงคลิปใหม่เจ้ามันมันสิว่างเบิดเลยเดียวนี่บ่ทันได้
ร้อย
โอ้ยหางามมันพอได้
เปิดสร้างรายได้ อาจจะ
เฮ็ดให้ดอกนะ
ก็ไม้ติ๊กเลยบ่ไม้ติ๊ก
เออต้องมาเปิดอยู่นี่
เออเออเออ
เด็กเอาจับมันสิบอกว่าปิดเปิดคันเจ้าลงใหม่นี่มันสิปิดโหลดมันบ่ทันได้เปิด
นี่ปิดว่าตัวนี้ปิดตัวนี้เปิดเนาะแล้วก็มากดไม้ติ๊กเนาะ
อืม อ่า อ่าแล้วแล้วก็มาติ๊กแค่นี้
เอีย
เอาแล้ว
ติ๊กจนเบิดเบิดนี่
ขอได้
ติ๊กเมิด
เหรอ
ตัวเป็นห้องน้อยๆนี่นะ
อืม
อืม
ที่ติด
มันมันอันนั้นเฉยๆเนาะ
ต้องติ๊กให้เมิด
ตัวนี้ หน่อยอันนี้หรือบ่เห็น
อืมเจ้าเอาย้ายให้มันใหญ่ก็ได้
โดนเด้อ
ฮะ วันนี้นอนเว้นบ่เด่น ไปโรงเรียนอยู่มื้อนี้
วันจันทร์
มื้ออื่นวันเสาร์พักผ่อนแน่นี่เนาะ
พักผ่อน
วันจันทร์บ่ได้ไปบ่บัดนี้
วันจันทร์คือกันเฮากัน
โอ้ โอ้น้องดำเข้าห้องได้ปีนี้
มหนึ่ง
โอ้เบิ่งเบิ่งขอโค้งกับปูให้นั่งลูกนั่งนั่งพี่นั่งพี่
มหนึ่งอ่านในเขียนเลยยอมเลยเฮาเลย
เออก็ซ้ำเขียนถ้วยแล้วแหละขึ้นมหนึ่งไผสิมา
ก็เฮาก็ได้อยู่เฮาก็ได้
ไผสิมาเขียนกระดานให้เจ้า
ยังถือขีดคือบ่ถือกระดำ
ไผเขียนใส่คลิปคือบ่ถือ
เฮาอ่านตัวไทยบ่
กินแกงอันยังน้ำน้องดำเด้อปลาลุงแสบแสบว่าซั่น
โอ้
ที่ว่าแสบแสบบ่แสบแสบว่าซั่น
ฮอดขีดตัวนี้ตัว
ป้านี่เฮียนเฮียน
เสียบ
นี้เด้อ
เฮากันยังเฮียน
เสียบ
โอ้ย
ขันแล้วอันนี้เนาะ
เสียบเสียบ
อืม
หนังขัน
แสบแสบเพิ่นว่า
มาเอาร้อยนี่
ว่าแม่นแสบมักพริกถือเลย
แฉบแสบ
อืมแสบแสบ
ตัวไทยได้เฮาเขียนเนาะ
บ่ว่าตัวลาวก็บ่ถือ
ตัวลาวอ่ะใช่
อืม
อยากเลิกใส่
ตัวลาวนี่ก็บ่ถืออ้าวจับมา
เทิงน้ำอย่าใส่ทั้งเทิงน้ำพอได้
ลูกสาวข่อยมักกินงามกับปูพี่น้องเอ้ย
อืม
วายยังตกกัน
มักกินงามกับปู
นะ
มันครบมาก็ได้เหมือนกัน
เฮานี่มันครบมาครบคืนลูก
นะ
ครบแล้วต้องมันมันครบเจ็บต้องกับปู
อืมใส่มือข่อย
มันเหนียวเจ็บแล้ว
เลือกคลิปสุดท้ายแบบนี้
สุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้ว
อ่า
ได้กับได้ซื้อ
นั่นแหละลืมไม้ติ๊ก
แค่เอานี่ อย่าลืมเลย
เบิดอดแล้วจ้ะก็ลืมไม้ติ๊ก
อย่าลืมนี่อดเลยนะ ผลบ่ได้ห้ามเขาบ่
หืม
ผลบ่ได้ห้ามเขาบ่
ทำ
น้ำไหลเยอะ
กับโบราณ
ผมเล็ก
คือขมลูก น้องดินได้เกี่ยวเขาฮอดคันได้แหละ
แล้วเลย
โอ้ยอยาก
เสร็จเรียบร้อยปะลุง
เดี๋ยวไว้แท้
เสร็จแล้ว
เสร็จเบิดหรือว่าทุกคลิปบ่
หมดแล้ว เบิดทุกขีด นะเบิดแล้ว
โอ้
เอ๊ะมันเป็นสีเขียวเนี่ย
กดนะเบิ่งเนี่ยเด้อเปิดมันก็ว่าปิดนะฮะ
อืมเช็คเบิ่งหน่อยได้มันเกี่ยวเปิดตัวปิด
นี่เปิดบนเนี่ย
บางเทื่อเขากดเปิดมันก็ว่าปิดนะฮะ
อืม
นี่ว่าปิดเนี่ยปิดเนี่ยปิดปิดปิดเนี่ย
เปิด
เปิดภาษา
เกิดมีชีวิต
อืม มันปิดมันตัวเอสมันสีมันสีมีอันนี้ มันก็บอกว่าปิดแล้วก็มันตัวเอสมันก็สีบสีเขียว
อ๋อ
มือจะพีทีจะเปิด
แล้วไปเลย
นะลูกเขานั่นไปละ
คลิปลง
เบิ้งเวลาเท่าไรแล้วนี่ สี่จุดแปดเค อ่าเดี๋ยวอีกมือสองมือก็ขึ้นโอ้สามพันหาเลยน้องดำพี่น้องเอ้ย
สามพันหาเจ็ดสิบ
สามพัน
เจ็ดสิบเจ็ดสามพัน
ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
อันนี้สิบสาม
ป้าหาชั่วโมงพันหนึ่ง
ยังก็
หาชั่วโมงพันหนึ่งหาชั่วโมงพันหนึ่ง วันหนึ่งพันสองพัน
เบิ้งฮะ
ตอบคอมเมนต์มีแต่กดใจเขาอ่านภาษาไทยบ่เป็น
อ้าว ตอบก็ไม่ได้ตอบ
มีแต่กดใจหาย
กดใจรัวๆ โอ้ยอันเดียวแล้วก็น้องมอสกันนี่นะเขาเรียนปหนึ่งเอ้ยมหนึ่งเลยได้นี่ เจ้าต้องพัฒนาเขียนให้เป็น เขียนให้เก่ง เจ้าเรียนหนังสืออยู่ไอ้มอสยังว่าเราออกเลย
เงียนอยู่ยังเงียนอยู่
พยายามบ่แม่นว่าสิเวลาว่างก็สิเล่นแต่โทรศัพท์
บัวได้เล่นนะ
ยามเรียนเราก็ต้องตั้งใจเรียน
มีแต่เต่า มีแต่เต่าคอมเมนต์
อืม
ไปโรงเรียนฮอด อาจารย์หอนบอกเขาห้อง ช่วงมืออาจารย์บอกเขาห้อง
เบิ่ง ตอนนี้ก็ เบิ่งเอ้า ใช้สตูดิโอ นักเนาะของเจ้านี่เนาะรุ่นเดียวรุ่นเดียวก็ว่ากับน้องข่อยคือนักกว่าของข่อยคือนักน้ำเคสมันบ่
นักน้ำเคสตัวนะรุ่นเดียวก็
สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคนพี่น้องตอนนี้ก็น้องดำจะน้อยก็แซงละว่าวแล้วโอ้เก่ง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 
รถแรงแซงทางโค้ง
โอ้โหรถแรงมาสั่น
นี่บ่ผ่านนี่บ่มาบ่มาติดซ้ำ
เออจะน้อยมันก็ขึ้นดอก
คัน คันมาติดมันก็เป็นมาติด
เบิ่งหนึ่งพันผู้อันนี้ห้าพันผู้หาจะได้หาชั่วโมงหนึ่งพันห้องละว่าวหาชั่วโมงยังหมดพอหาร้อยเลย
นี่ คลิปนี่หาพันผลวันหนึ่ง้
โอ ปอกหน่อไม้เบิ่ง
สองพัน ขีบกินขาวอะไรนักหน่วงร้ายกว่าหมูเลย
ตัวอีก โอ้ น้องดำนี่สิเน้นไปทางเจริญอาหารพี่น้องเอ้ย นี่
นี่ตัวนี้ โมเมนต์
พูดหมื่นพูดตัวนี้โอ้
นี่ หนึ่ง
ยอดวิวบ่ธรรมดาบ่ธรรมดา
ถิดน่ะหนึ่งนะหนึ่งถิดเนี่ย
โอ้ไก่
อืม
หนึ่งสัปดาห์
ฮะ สิเขียนกอไก่บ่ไม่ลูกสาวข่อยก็สิเขียนกอไก่มานี่ใช่เลยพอเขียน
เขียนก็ไก่ก็ไข่ก็กล้วยก็ควาย
มาพี่ อ่ะเขียนเขียนเขียนลูกเขียน
นี่มันไว้เขียนเรานี่
เขียนยังไง อ่านี่เขียนเขียนอยู่นี่ก่อนนี่
ก็ผม
นี่เบิ้งพอสิจับมือเขียนเบิ้ง
แน่ช่างแจงเตือนหรือปะลุง
เบิ้ง เบิ้งนี่เดียวเบิ้งนี่
ก็ไก่ก็ไข่ก็ควาย
กอไก่ ไปลงมานี้
โอ้ยบุงามบุงาม งาม
บุญญาปิดไหม
อืมเขียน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 เป็นอะไรแล้วนี่เขียนดู
งามงามงาม
ขอไข่
เอามาเลย บอกเอาเขียนกอไก่ก่อน
ขอไข่ ขอ
มาอะไร
ก็ไข่กับขอนหัวขอนหู
ขอไข่เบิ้งนี่คือเลขสองเลยขอไข่บ่ยากหรอกนะ เดี๋ยวเบิ้งพ่อสิพาเขียนนี่
ข้อข้อควายกันง่ายๆนะ
เอามันเขียนอะไรกัน
มือแกก็
<laughs> บ่เลี้ยวมือ โอ้ยอีหยังเนาะ เรียบร้อยบ่ดาว
เรียบร้อยเบิดถูกกีแล้วอะไร
โอ้เนาะจังไดกะ
นี่ ก็ไข่กัน
เป็นกำลังใจให้น้องดำพี่น้อง อย่าลืมกดติดตาม
อย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องดำเด้อบาลุงคุณผู้ชมนะ
เนาะ
สิบิดละ
ใส่เสียใส่ดันเพิ่น
สิบิดละพลัง
น่ะ
โดยอ้าวผักช่องให้พ่อ
นี่ก็ไข่น้ำมันบริยาก
ฝากสองน้องเวนี่และสองพอน้องเวนี่และเลิกป่าลุง
ขอบขอบใจหลายๆเด้อ
เอาใจละลายดู
ขอบคุณ
ขอบคุณหลายๆพี่น้องสุขุสุคนที่ติดตามพบกันคลิปหน้าสำบายดี
เงา ขับละ
ใส่